ค่ะ โจทย์ข้อนี้บอกว่าจำนวนผู้เข้าสอบ MBA แห่งหนึ่ง 80% ของผู้สมัครสอบทำงานในภาคเอกชน และ 2 ใน 5 ของผู้สมัครสอบเป็นหญิง ถ้า 50% ของผู้เข้าสอบอยู่ในภาครัฐเป็นชาย จงหาสัดส่วนของผู้เข้าสอบชายที่ทำงานในภาครัฐ ต่อผู้สอบชายทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะออกมาก่อนว่าโจทย์ข้อนี้นะคะ พูดถึงอะไรบ้างนะคะ โจทย์ข้อนี้พูดถึงผู้สมัครสอบนะคะ ผู้สมัครสอบเข้า MBA นะคะ ผู้สมัครสอบเรามีทั้งหมดใช่ไหมคะ ทั้งหมด ให้เป็น A ไว้ก่อนนะ ผู้สมัครสอบทั้งหมดให้เป็น A แล้วกันนะคะ มีค่าเป็น A แล้วก็แยกออกมาเป็นผู้สมัครสอบที่ทำงานในภาคเอกชนใช่ไหมคะ ภาคเอกชน และผู้สมัครสอบที่ทำงานในภาครัฐ นะคะ แล้วก็ยังมีแยกเพศด้วยใช่ไหมคะ มีเพศชายกับเพศหญิง เพราะฉะนั้นแยกออกมาเป็นเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะคะ มีชาย แล้วก็มีหญิง นะคะ เริ่มดูตั้งแต่ส่วนแรกเขาบอกว่า ผู้เข้าสอบ MBA แห่งหนึ่ง 80% ของผู้สมัครสอบนะทำงานในภาคเอกชน เพราะฉะนั้นตรงภาคเอกชนนะคะ ก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 80% ใช่ไหมคะ 80% ก็คือ 80 ส่วนเท่าไหร่คะ ส่วนด้วย 100 ของผู้สมัครสอบก็คือคูณกับผู้สมัครสอบ นั่นก็คือคูณกับ A หรือ 80 ส่วน 100A นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เราสรุปได้ทันทีเลยว่า ก็จะเหลือให้ผู้สมัครสอบในภาครัฐแค่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นคะ แค่ 20% เท่านั้น นั่นก็คือ 20 ส่วน 100A นะ มาจากรัฐนะ 80 ส่วน 100 รวมกับ 20 ส่วน 100A ก็จะรวมกันเป็น 100 ส่วน 100A ก็คือมีค่าเท่ากับ A นั่นเองนะคะ จากนั้นพิจารณาต่อ เขาบอกว่า 2 ใน 5 ของผู้สมัครสอบเป็นผู้หญิงนะ 2 ใน 5 ก็คือ 2 คูณจำนวนคนทั้งหมดนะคะ 2 ส่วน 5 คูณจำนวนคนทั้งหมดก็คือคูณกับอะไรคะ คูณกับ A หรือ 2 ส่วน 5A นั่นเองนะคะ 2 ส่วน 5A นี่เป็นหญิง เพราะฉะนั้นถ้าจาก 2 ใน 5 เป็นหญิง แปลว่าที่เหลือก็คือจาก 3 ใน 5 ต้องเป็นชาย เราจึงได้ชายออกมาทันที และชายคือ 3 ใน 5 ของคนทั้งหมดนะคะ ต่อไปอีกเขาบอกว่าถ้า 50% ของผู้เข้าสอบอยู่ในภาครัฐเป็นชายนะคะของผู้เข้าสอบอยู่ในภาครัฐเป็นชาย อยู่ในภาครัฐนะเป็นชายนั่นก็คือ 50% นะคะ 50% ก็คือ 50 ส่วนอะไรคะ100 ของผู้เข้าสอบอยู่ในภาครัฐนะคะก็ต้องเป็นของอะไรคะผู้เข้าสอบในภาครัฐคือเท่าไหร่20 ส่วน 100A นะคะ ก็คือ50คูณ20 50 ส่วน 100คูณ20 ส่วน 100A นั่นเองนะ จากประโยคนี้ที่เขาบอกว่า 50% เนี่ยของผู้เข้าสอบในภาครัฐเป็นชายเพราะฉะนั้น 50% ของผู้เข้าสอบหญิงนะ ของผู้เข้าสอบหญิงเนี่ยนะคะในภาครัฐก็ต้องเป็นหญิงเช่นเดียวกันก็จะหาได้ ค่าเดียวกันเลยนะคะ ค่าเดียวกันเลยนะคะ จากนั้นเขาบอกอะไรอีกคะเขาบอกจงหาสัดส่วนของผู้เข้าสอบชายที่ทำงานในภาครัฐเขาสนใจ สัดส่วนของชายที่ทำงานในภาครัฐก็คือส่วนนี้ ต่อ จำนวนผู้เข้าสอบชายทั้งหมดนะต่อส่วนนี้ดังนั้นเราต้องคำนวณตัวนี้ออกมาก่อนนะคะว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ มีอะไรตัดกันได้บ้างคะ0ตัด0 0ตัด0นะคะ ก็จะเหลือ5คูณ2เป็นเท่าไหร่5คูณ2ได้10ข้างล่างเหลือ10คูณ10ก็เป็นเท่าไหร่คะเป็น100 0 100อะไรคะมี a อยู่ข้างหลังด้วยต้องเป็น10ส่วน 100a 0กับ0ตัดกันได้เพราะฉะนั้นได้ออกมาเท่ากับ1ส่วน 10a นั่นเอง นะคะเท่ากับเศษ1ส่วน 10a เราต้องเอามาหาสัดส่วนนะคะจากที่โจทย์กำหนดคือสัดส่วนของชายที่ทำงานในภาครัฐนะคะในภาครัฐต่อชายทั้งหมดสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือทำงานในภาครัฐต่อทั้งหมดใช่ไหมคะเฉพาะผู้ชายนะคะ เวลาเขียนเป็นสัดส่วนนะคะเราจะเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนจะง่ายกว่านะคะเพราะฉะนั้น ปรับใหม่เนาะเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนรัฐต่อทั้งหมดนะคะ รัฐเราหามาได้เท่าไหร่คะข้างบนรัฐหามาได้เศษ1ส่วน 10a ส่วนด้วยทั้งหมดทั้งหมดคือ3ส่วน 5a นะคะ a กับ a เป็นยังไงกันได้คะ a กับ a ตัดกันได้เราเหลืออะไรเหลือ1ส่วน10หารด้วย3ส่วน 5นะเราทราบว่าการหารเศษส่วนให้เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเท่ากับลงมาข้างล่างแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็น1ส่วน10 เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ มีตัวอะไรตัดทอนกันได้ แม่5ตัดได้ 5 1 5 5 2 เป็น 10 เพราะฉะนั้นก็จะเหลือข้างบน1คูณ1ได้ 1 ข้างล่าง2คูณ3เป็น 6 ได้ออกมาคือเศษ1ส่วน6นะคะ ซึ่งข้อนี้ตอบช้อยข้อไหนเอ่ยนะเลื่อนขึ้นมาดู นั่นคือตอบช้อยข้อที่2นั่นเอง เศษ1ส่วน6นะคะ